สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูตำมะยมนะครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีมะยมนะครับ หน้าบ้านนะครับ ประมาณ1ถ้วยนะครับ แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะครับ มีกะปินะครับ มีกะปิ มีพริกแห้งนะครับ พริกแห้งตัวนี้ผมใช้ประมาณ 10 เม็ดนะครับ แล้วก็มีกระเทียมไทยประมาณ 3 กลีบนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งด้วยนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีตัวน้ำตาลนะครับ มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็กะปินะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตำเลยครับ มะยมเราเก็บหน้าบ้านเลยนะครับ มะยมหน้าบ้านเราดกมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการตำนะครับ ในเบื้องต้นเราใส่พริกไปก่อนนะครับ พริกตัวนี้ใช้พริกแห้งนะครับ ประมาณ 10 เม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ประมาณ 4 กลีบ 3-4 กลีบนะครับ ตำเลยครับ พริกพอแหลกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่มะยมเลยนะครับ ใส่เลยนะครับ ตำเลยนะครับ เครื่องปรุงผมก็จะใส่กะปินะครับ กะปิตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ประมาณ 2 ช้อนก่อนนะครับ กะปิตัวนี้ผมใช้กะปิประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผมจะตักประมาณ 2 ช้อนนะครับ น้ำตาลทรายตัวนี้ผมใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมชิมรสก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำปลาไปประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ รสชาติโอเคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะครับ ผมไม่ตำแล้วนะครับแต่ผมคลุกเลย ร้อยนะครับ เดี๋ยวมาจัดใส่จานนะครับ สีสันน่าทานมากนะครับ เดี๋ยวผมมาแต่งจานนิดนึงนะครับ ครับ ตอนนี้ตำมะยมของเราก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแต่งจานนิดนึงนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตำมะยมนะครับ ตำมะยมใส่กะปินะครับ เดี๋ยวเรามาลองทานด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้ตำมะยมใส่กะปิของเราก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมมาลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ใช้ช้อนที่ตำนะครับ ชิมเลยนะครับ ชิมรสนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมะยมก่อนเลยนะครับ ประมาณครึ่งลูกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตักมาก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะตักกุ้งแห้งด้วยนะครับ เต็มจานเลยนะครับ ชิมเลยนะครับ ตอนเคี้ยวนี่ต้องระวังเม็ดหน่อยนะครับ รสชาติเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เผ็ดจนเหงื่อแตกนะครับ แต่ยังดีนะครับที่มี กุ้งแห้งนะครับ ใส่กุ้งแห้งมาเนี่ย จะช่วยลดความเผ็ดไปได้พอสมควรนะครับ เมนูนี้นะครับ แนะนำนะครับ เมนูนี้แนะนำสำหรับคนที่ รู้สึกไม่สบายตัวนะครับ เป็นไข้นะครับ อยากทำอะไรที่ ทำให้เหงื่อแตกนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นไข้นี่อาจจะทำให้สางไข้ได้เลยนะครับ เมนูนี้ทีเด็ดมากนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ครับตอนนี้ตำมะยมของเราก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพีพีลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
เอา
เมื่อกี้ต้องกินมะยมก่อนสิลูกพีพีลองกินมะยมก่อน
กินมะยม
<laughs> รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงลูก
เผ็ด
<laughs> เปรี้ยวไหม เผ็ดนะลูก เผ็ดมากไหมลูก <laughs>
มะม่วงมันเปรี้ยวเกิน
เมื่อกี้มะม่วงเปรี้ยวหรือมะยมเปรี้ยวลูก
มะยมเปรี้ยว
ฮะมะยมเปรี้ยวใช่ไหมบอกกล้องหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงครับ
เปรี้ยวมากเลยไม่ไหว
มีความรู้สึกเค็มเผ็ดอะไรไหม เป็นยังไงบ้างครับมองกล้องหน่อยเลยลูก
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมากเลยเหรอ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายนะครับ
โอ้
สีก็จะนัวๆหน่อยนะครับ
ย
ครับ ก็เมื่อกี้พีพีลองชิมแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาลองชิมดูนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะใส่ไปนะครับ ตามนี้เลยนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ผมชิมอย่างนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 ลูกนะครับพร้อมพริกพร้อมผักชีใบเลื่อยแล้วก็มีกุ้งแห้งด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย
ยังไม่ไหวเลยเผ็ดมาก
รสชาติโดนใจนะครับ เหงื่อแตกนะครับ ถ้าไม่ได้กุ้งแห้งนี่ลำบากมากเลยนะครับ
เผ็ดมากเลย พี่อะไรเผ็ดมากเลยเม็ดก็มี
เผ็ดด้วยเปรี้ยวด้วยใช่ไหมครับ
มะม่วงเปรี้ยว
สุดนะครับเมนูนี้ ใส่พริกไปทั้งหมด10 เม็ดนะพริกแห้ง
นะ
เผ็ดมากนะครับ แต่อร่อย อร่อยกะปินะฮะ
เออก็ปี
ใช้กะปิอย่างดี กะปิเคยคลองโคนนะครับ ดีมากนะครับยี่ห้อนี้ ใส่น้ำปลาครึ่งช้อนนะครับ พอหอม
อื้อหือ มาโอ้เผ็ดมาก
เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ติดตามให้พวกเราด้วยครับ บ๊ายบาย